สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กคลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะเพิ่งอัปเดตมาวันที่ 14 นะ แล้วก็กิจกรรมเพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ก็คือสมบัติลมบูรพานะอ่ะเดี๋ยวไปดูของรางวัลของกิจกรรมนี้กันหน่อยนะ ก็มี 2 ส่วนนะ ก็คือรางวัลหายากกับรางวัลทั่วไปนะ รางวัลหายากก็เป็นเศษแม่ทัพทอง ทั้ง 20 ตัวนะ 40 เศษ เศษสัตว์เทพ 40 เศษแลกได้ 3 ตัว เศษสาตาเทพ 40 เศษแลกได้ 4 อย่างนะ ก็รางวัลทั่วไปก็ตามนี้นะ ที่น่าสนใจก็นั่นแหละ สัตว์เทพสาตาเทพ ตัวแม่ทัพทอง แล้วก็ทอง1,800นะ ตัวทอง1,800นี่ก็น่าอยากได้นะ อยู่ในรางวัลทั่วไปนะ การจะสุ่มได้ ก็ต้องมีพัดนะ การจะมีพัดก็ต้องสะสมขนนก ขนนกจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำ quest ภารกิจรายวันนะ ทำหมดใน 1 วันนะก็จะได้ 38 ขนนกนะ ทำเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ทั้งหมด 76 ขนนกก็จะได้เป็นพัดมา 5 อันเนาะแต่ก็ทำให้หมดเลยนั่นแหละนะพลาดไม่ได้นะ พอทำ quest ได้แล้วก็ รอเปิดสุ่มวันจันทร์ แต่ตอนนี้เขามีให้กดเปิดก่อน 1 ครั้งนะ เราก็เปิดก่อนเลย ปึ้งสุ่มมา ได้ เปิดค่ายสำเร็จสุดสัปดาห์ รับรวบรวมขนนกแลกพัดวันจันทร์สามารถสุ่มได้รางวัลตัวนี้ก็เปิดมาแล้ว ได้ทอง ได้สาตาเทพนะ มา 40 เศษ อ่ะก็ได้ตามนี้เนาะทีนี้มาดูพรีวิวรางวัลอีกครั้งหนึ่ง พอเราได้ของรางวัลแล้ว เราก็จะไม่สามารถรับได้อีกนะ เพราะงั้นรับได้รางวัลละ 1 ครั้งนะ จริงๆอยากได้สัตว์เทพเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสุ่มดูนะ ว่าจะได้ สัตว์เทพมาอีกหรือเปล่านะ อ่ะก็ ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่า จะมีทุกอาทิตย์หรือเปล่า หรือว่าเข้ามาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาทุกอาทิตย์เนี่ย ก็จะทำให้เราแบบ เพิ่มพลังทีมได้อีกรวดเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าของรางวัลที่แจกเนี่ยก็เยอะเลยนะ แจกก็โอเคเลยนะ แจกดีเลยนะ อาจจะเห็นว่าทองผมเนี่ย ยัง 13,700 เท่าเดิมนะ จากต้นคลิปนะ เพราะงั้น ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งกดแล้วกันนะสำหรับ ตัวนี้นะ รอกดวันจันทร์ดีกว่านะ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูวันจันทร์ดีกว่านะ เพราะตอนนี้ที่เห็นว่าก่อนแรกกดได้ทองแล้วก็ดูในพรีวิวแล้ว ของก็เหมือนจะได้รับแล้ว แต่ทองผมไม่ขึ้นนะ เพราะงั้นก็รอกดวันจันทร์ดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ